ดวงเด่นวันนี้ 3 กุมภาพันธ์ คนเกิดวันอาทิตย์ การงานมีเกณฑ์รับภาระหน้าที่ในสิ่งที่ไม่ได้ก่อไม่ได้ทำ การตกเป็นแพ้รับบาป อย่าตกเป็นเหยื่อหรือจำเลยในสิ่งที่ไม่ได้ทำ การบนบานศาลกล่าวร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเงิน ดวงการเงินดีเลิศ มีผู้ใหญ่เกื้อกูลอุปถัมภ์ ลงทุนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีกำไร ดวงความรัก ให้ความคาดหวังกับความสำคัญและการเลือกคู่ครองสูงมาก มีเกณฑ์ผิดหวังพลัดพราก การจบจากคนเก่าแล้วเริ่มต้นใหม่ ขอให้คนวันอาทิตย์โชคดีมีความสุขตลอดวัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ ดวงเด่นวันนี้ 3 กุมภาพันธ์ คนเกิดวันจันทร์ การงานเกี่ยวกับที่ดินสินทรัพย์ทุกประเภท เหมาะกับการทำธุรกิจส่วนตัว ร้านอาหาร เครื่องดื่ม งานฝีมือ และพืชผักผลไม้ต่างๆ มีเกณฑ์ย้ายที่อยู่ การเงินผันผวนไม่แน่นอน แต่ก็ส่งผลดีในแง่ทำให้รู้จักใช้จ่ายและเก็บออม จะทำให้มีการเก็บเงินที่ดีได้ ความรัก รักคนมีเจ้าของ ขอให้คนวันจันทร์โชคดีมีความสุขตลอดวัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ ดวงเด่นวันนี้ 3 กุมภาพันธ์ คนเกิดวันอังคาร การงานผู้ใหญ่ให้คุณและโทษตามความพอใจ บางครั้งไม่ค่อยมีความเป็นธรรม การเงิน มีดวงได้เงินทรัพย์สินมีค่า หรือของถูกใจแบบฟลุกๆเฮงๆ ตามวาระบุญที่ส่งผล ถ้าไม่มีบุญก็ไม่ได้ ความรัก ติดบ่วงรัก จนไม่เป็นอันทำการทำงาน ระวังเกี่ยวกับเรื่องของคดีความ ขอให้คนวันอังคารโชคดีมีความสุขตลอดวัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ ดวงเด่นวันนี้ 3 กุมภาพันธ์ คนเกิดวันพุธ การงานประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ขาดความรักความอบอุ่นจากคนรอบข้าง ควรยึดทางสายกลาง ใส่ใจคนรอบข้างและคนในครอบครัวจะมีความสุขมากขึ้น การเงินผันผวนไม่แน่นอน แต่ส่งผลดีในแง่ทำให้รู้จักกินรู้จักใช้เก็บออม ทำให้การเงินมีความมั่นคงดีขึ้น ความรัก One Night Stand เจ้าชู้ ฉาบฉวย ไม่ผูกพัน ใจเร็วด่วนได้ ขอให้คนวันพุธโชคดีมีความสุขตลอดวัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ ดวงเด่นวันนี้ 3 กุมภาพันธ์ คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน มีเกณฑ์ให้ความช่วยเหลือหรือได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นเกี่ยวกับเรื่องงาน งานเกี่ยวกับสถานบันเทิง แหล่งท่องเที่ยวยามราตรี การท่องเที่ยวการโรงแรม หรืองานที่ซ่อนเร้นไม่เปิดเผยต่างๆ การเงินใช้เงินในการก่อร่างสร้างตัว หาเงินง่ายจากความสามารถและความเชี่ยวชาญเฉพาะตัว ความรัก one night stand ฉาบฉวยไม่ผูกพัน ใจเร็วด่วนได้ ขอให้คนวันพฤหัสบดีโชคดีมีความสุขตลอดวัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ ดวงเด่นวันนี้ 3 กุมภาพันธ์ คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานเกี่ยวกับการบริการ การค้าขาย สถานบริการเกี่ยวกับความสวยความงามต่างๆ บางท่านการงานมีเกณฑ์นิ่งๆ ทรงๆ การเงิน ผันผวนมีความเสี่ยง แต่จะผ่านวิกฤตในนาทีสุดท้าย รอดไปได้แบบฉิวเฉียด ความรัก คนโสด บ้างาน รักเผื่อเลือก คนมีครอบครัวรักครอบครัวดี ขอให้คนวันศุกร์โชคดีมีความสุขตลอดวัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ ดวงเด่นวันนี้ 3 กุมภาพันธ์ คนเกิดวันเสาร์ การงาน ทำงานตามใจตัวเอง ไม่ค่อยเอาใจใส่รับผิดชอบเหมือนเด็กๆ งานเกี่ยวกับขนมของกินเกี่ยวกับเด็กและสัตว์เลี้ยง การเงิน สายเปย์ไม่ค่อยเก็บเงิน ถ้าเคยผ่านวิกฤตทางการเงินแรงๆ ก็จะรู้จักเก็บเงินได้ ความรัก ความรักที่สมหวัง การตกหลุมรัก การมีความรักครั้งใหม่ ความรักที่อบอุ่นในครอบครัว พ่อแม่ลูก การตั้งครรภ์ การเป็นพ่อสื่อแม่ชัก การส่งลูกไปเรียนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ขอให้คนวันเสาร์โชคดีมีความสุขตลอดวัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ